วันนี้ครูจาจะพาเพื่อนๆมารู้จัก 5 อันดับเหรียญ DeFi ที่น่าจับตามองในปี 2022 กันนะครับ เรามาไล่ตั้งแต่อันดับที่ 5 ลงไปเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรกันบ้าง อันดับที่ 5 นะครับ Pancake หรือว่าเหรียญเค้กนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญโปรดสำหรับนักเทรดหลายๆคน Pancake Swap เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจอันดับหนึ่งบน Binance Smart Chain นะครับหรือว่า BSC นะครับ การที่เค้กเนี่ยอยู่บน Binance Smart Chain เนี่ยทำให้ค่าธรรมเนียมต่ำมากๆนะครับ ในฐานะที่เป็นแพลตฟอร์ม DeFi นะครับ ยังให้ผู้ใช้ได้รับ Reward จาก Farming นะครับ คือเราสามารถเสริมสภาพคล่องให้กับ Pancake Swap นะครับ แล้วก็รับรางวัลเป็นโทเค็นซึ่งนักเทรดนะครับสามารถแปลงเป็นสกุลเงินดิจิตอลใดๆก็ได้นะครับ ในฐานะแพลตฟอร์มนะครับ การแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจเนี่ยบน BSC หรือ Binance Smart Chain เนี่ยมีแนวโน้มระยะยาวที่ดีในปี 2022 เนื่องจากตลาดคริปโตนะครับจะกลายเป็นกระแสหลักมากขึ้น จะได้เห็นผู้ใช้งานและปริมาณการทำธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่งผลให้การประเมินมูลค่าโดยรวมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เหรียญอันดับที่ 4 Fantom หรือตัวย่อนะครับ FTM Fantom เป็นโทเค็นแบบ Proof of Stake นะครับ ที่นำเสนอ DeFi Stack ที่สร้างขึ้นโดยใช้แพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะนะครับ Smart Contract นะครับแบบ Direct Acyclic Graph นะครับ หรือว่า DAG หรือเรียกว่า DAG นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายให้กู้แล้วก็ยืมสินทรัพย์สังเคราะห์นะครับ หรือว่าเรียกว่า Synthetic Assets นะครับบนแพลตฟอร์มได้นะครับ Fantom เนี่ยมีแอปที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถใช้เพื่อสร้างรายได้ด้วยสกุลเงินดิจิตอลที่มีอยู่ โดยมีหลายวิธีในการหารายได้รวมถึงการ staking token Fantom ที่มีอยู่ปล่อยกู้ และยืมสินทรัพย์โดยใช้โทเค็นของคุณเป็นหลักประกัน Fantom เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ที่กระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์นะครับ มีประโยชน์มากมายในแง่ของเทคโนโลยี ผู้ใช้ไม่ต้องละทิ้งการควบคุมเงินทุน ซึ่งเป็นวิธีใหม่ในการซื้อขายแบบกระจายอำนาจ เนื่องจากพื้นที่ DeFi ยังคงเติบโตต่อไป Fantom จึงเป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่แข็งแกร่งนะครับ ในฐานะที่เป็นโปรเจกต์ DeFi ที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ตามมูลค่าตลาด Fantom จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับปี 2022 นี้ อันดับ 3 Uniswap นะครับ หรือตัวย่อ UNI Uni เหรียญโปรดของเหล่านักเทรดอีกเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนอันดับต้นๆ บนเครือข่าย Ethereum ถือว่าเป็นราชาแห่งการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยน DeFi ที่ได้รับความนิยมมากสุดในตลาด ผู้ใช้ยังสามารถสร้างรายได้โดยการเป็นผู้ให้บริการสภาพคล่อง กระบวนการนี้ง่ายมากๆนะครับ และยังช่วยให้นักเทรดเนี่ยสามารถรับ reward นะครับจาก Yield Farming โดยโทเค็นที่มีอยู่ได้ อันดับที่ 2 Terra นะครับ หรือเหรียญของเขาที่เรียกว่า Luna ในฐานะที่เป็นโครงการ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 นะครับ ตามมูลค่าตลาด Terra ถือเป็นหนึ่งในราชาแห่ง DeFi ซึ่ง Terra เป็นโปรโตคอลบล็อกเชนที่มีเซตเหรียญนะครับ Stable Coins ที่ส่งเสริมระบบนิเวศ โดยนำเทคโนโลยี DeFi มาสู่มวลชนนะครับ วิธีการทำงานของ Terra เนี่ยก็คือการออกเซต Stable Coin ที่ติดตามราคาของสกุลเงินปกติ Fiat Currency นั่นเองนะครับ แล้วก็เหรียญ Luna เนี่ยเป็นโทเค็นสำหรับ Staking และการกำกับดูแลของ Terra กลไกนี้นะครับทำให้ผู้ใช้สามารถเก็งกำไรในราคา Luna ได้ มาถึงเหรียญอันดับหนึ่งนะครับ หลายๆ คนจะเดากันถูกไหมฮะ Avalanche นั่นเองนะครับ หรือว่า AVAX นะครับ AVAX ราชาแห่งแพลตฟอร์ม DeFi เป็นแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะนะครับ Smart Contract นะครับ ที่เร็วที่สุดในอุตสาหกรรม ข้อดีอย่างหนึ่งของ Avalanche นะครับก็คือเครือข่ายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนื่องจาก AVAX เนี่ยเป็นเหรียญที่ใช้กลไกแบบ Proof of Stake นะครับหรือว่า POS จึงไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพลังงานในการขุด และโปรโตคอลแบบ POS เนี้ยฮะจะให้รางวัลแก่ผู้ที่ stake เหรียญด้วย นอกจากนี้นะครับผู้ใช้ Ethereum ยังสามารถใช้แพลตฟอร์ม Avalanche เพื่อสร้าง DApp ที่ใช้ภาษา Solidity ได้นะครับ ซึ่งเป็นภาษาของ ETH ที่อยู่บน Smart Contract นั่นเอง ผู้ถือ Avalanche นะครับสามารถ stake token ของตน เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย และรับ reward ได้ โดย Avalanche ไม่ได้เป็นเพียงโปรเจกต์ DeFi เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นระบบนิเวศของการแลกเปลี่ยนกระเป๋าเงิน Marketplace และอื่นๆ อีกมากมาย ถือเป็นตัวเลือกระยะยาวที่ยอดเยี่ยมในปี 2022 นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ความรู้และก็สาระดีๆ นะครับครูจาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องโค้ชครูจานะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใน ทุกๆสัปดาห์ สวัสดีครับ